เลย
ในข้อนี้เขาบอกว่า an A เอ้ย a1 a2 a3 ทำไมนะครับ เป็นลำดับ เล
เลขา
แปลว่าพี่รู้แล้ว เป็นการคูณหารเขาให้ a1 มาให้ r มาจบเลยทันที รู้ a1 รู้ r ทุกอย่างจะตอบได้ทันทีเลย อันนี้คือหัวใจหลักของเขาละ ถาม an คือเท่านี้ถามหา n หวานเจี๊ยบเลย เริ่มจาก an อันนี้ใส่สูตรแทนค่าธรรมดาเลย r กำลัง n ลบ1 4ส่วน27 แต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องอาจจะมีเรื่อง root นี่แหละที่เราอาจจะแก้กันได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ2ส่วน3ทั้งหมดยกกำลัง n ลบ1มันติด n อยู่นะ เวลาเราย้ายถามตัวเองก่อนมันทำอะไรอยู่ เราต้องการหาตัวแปรอยู่ใช่คูณอยู่ย้ายข้างกลายเป็น
หาร
หารนะครับ แป๊บหนึ่งนะ พี่เขียนเลขผิดว่ะ สลับข้างกัน ต้องเป็นอะไรนะ8 ส่วน 9ตรงนี้เป็น
8ส่วน 9
root 2ส่วน3 2ส่วน3พี่ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วกัน
2ส่วน
เป็น 2 ส่วน3 ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน2แล้วก็คูณกับ
กำลัง 1ส่วน 2
n ลบ1อย่างนี้ก่อนช้าๆนะครับอ่ะให้เวลา อันนี้ทำมาแล้วจดไปแล้วเนาะ
ครับ
โอเคครับอ่ะต่อไปไปดูต่อแล้วนะครับ ถัดมาพี่คูณเลขกันได้เป็นอะไรแป๊บนึงนะ อันนี้ได้32ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ พี่ว่าพี่ขอทอนดีกว่าขี้เกียจไปนั่งคูณเลขแล้วต้องมายุบกลับ แปลงให้ตรงกับฝั่งขวา2กำลัง2โอเค2กำลัง3 3กำลัง3 3กำลัง2โอเคครับ อันนี้พี่ใส่ทางวงเล็บก่อน แจกกระจายเข้าไปได้เป็น1ส่วน2 n ลบ1ส่วน2ป่ะ
ใช่
โอเคครับ หลังจากนั้นนั่งง่ายต่อฐานเหมือนกันได้เป็นบวกกันเนาะจับเลขชี้กำลังมาบวกกันเพราะว่ามันคูณกันอยู่3 2กับ3รวมกันเป็น5เนาะเลขชี้กำลังนะครับ
อืม
และข้างล่างก็เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราจะมัดรวมแล้ว
กำลังห้า
ตรงนี้2ส่วน3เท่ากับ1ส่วน2 n ยกกำลัง1ส่วน2ดึงตัวเนื่องจากกำลังเหมือนกันเรายุบรวมได้ พี่เขียนอ้อมให้นิดนึง ฐานเท่าไหม ฐานเท่าตัด
เท่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะได้ออกมาได้เป็นอะไร5เท่ากับอะไรนะ
เอ็น
1ส่วน2ปะ
อืม
n ลบ1ส่วน2โอเคครับ สิ่งที่พี่จะได้พี่ย้ายข้างไปก่อน อันนี้เดี๋ยวทำคอรนอเลยทำส่วนเท่ากันโดยการคูณ2บน2ล่าง10ส่วน2บวก1ส่วน2เพื่อทำให้มันส่วนเท่าๆกัน จะออกแล้ว อันนี้ง่ายไม่มีอะไรเลย ก็เลยได้เป็น11ส่วน2หารอยู่ใช่คูณ1ส่วน2อยู่กลายเป็น2ส่วน1เนาะ ตัดกัน n เท่ากับ11ป่ะ
11
ตอบข้อ4ครับ
4
22ตอบ10ตอบ4โอเคครับพี่แป๊บนึงนะพี่เช็คคำตอบให้อีกทีหนึ่งก่อนถูกต้องแล้วโอเคครับตอบ